ขอบใจเอฟซผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มา สวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาสบ,บายดีสบ,บายดี f อซพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกทุกคนที่เขามาุมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะกองยินด,ดีตอนรับท,ทุกทุกท่านเขาสู่สองนอกโดยบ้านนาสินเกาสินเคยนะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สนุกจะมาทุกคนได้เบิ่งการพัฒนาของแม่เทอา์มีตัมเจวมะเขือนนะจะตัมเจวเฮามะเขือเห็นยังอีตัมเจลเจอ๊ะเก่งแล้วเนาะเห็นกับเฮามะเขือเห็นอีตัมเจลมักเพชรได้มีแล้วบ่ มีมีมะเพ็ดแล้วบ่มีตีมะเขือเทศอ่าห้ามว่ามีมะเพ็ดแล้วว่าเออมีบ่มีเลยบ่มีบ่มีก็บอกว่าบ่มีเลยบ่มีก็แย่ามาเอาอยู่เฮือนน้ำดู Ừ. ở đấy, thấy ừ. bớt lo là... nha, yeah. bớt lo ham ở đâu.

เม,มื่อคืนนีผักกุจนแห้งมดขด้วหนอยบ่หดนะเด้เอฟนำบอ๊นนออกไอ้นกบัวยูก,ก็บ๊วหดฮะ Ui, ui, ui. Hồn. นแรงเลยแกแรงนะรับพระเป็นจุกเวทันนีมันเข่าเลยเทศเลี้ยวเลี้ยวหันนแล้วมมดตัดยาแตะน้ำหันหมดแล้วจุกเวทขวาก็ได้ขวาก็ได้ขวากลุบยาอันอกจากเครื่องฟูกของหันบ้านเรนเราก็ปูกหัก พวกหักแล้วท so yeah. huh. um ี่ไข่ก็คันเนี่อันเห็ดนี่เขาเบิ่งหุกตื๊บอันเห็ดนี่กระเป็นเขาเบิ่งบวห็ดเป็นหุกมันบวบกระเป็นตื๊บยู่ยู่เราหุกใช้กันเนาะเอิ่นเอาสาวลีสาวติกได้ไม่เมามีเอาบุญรอดเอาเนาะไม่เขามีเอาบุญรอดแล้วเขาไปเสียเงี้ยใชยกัน แข่งยานํากันมดคั่นน้อยไปโลมาสิอื่นมามาก็มากินนํากันกินมากันน่ะได้ซีนเอามาไข่คําน้อยกลับมาินเาก็กินนํากันกินนํากันอีกกินนํากันหมดอือไปอันลกหญ้าลกหญ้าลกหญ้าออกปุ๊กมักเฮ็ดมเครือไอ้ตึมตมเออน่ะไอ้วนีนอยเนาะ ไอ้บุญน้อยอันนี้นี่น่นี่น้อยนี่น้อยไหนน้อยนี่น้อยน้อย้เ้าชน้เ็ดไม้ยาวเดี่ยวขัาหมักเห็ด้าไม่น้อยมันเอนคนมือมักเพชรกุดที่ช่องแกนเอาเขาบึงกุดทัน ติมบวตติมเนี่ยทมตุนันก็ได้อยเอหงกุตเนี่ยกอว่าบ่มีฮะมีนี่ทำเนี่ยป่นมะเพ็ดเม่นเม่นเม่อยงก็บคำนอยฮะนะมะเเบอันคำนอยอินนี่ยกุตมกุดเป็นกระกับเออกับ bàn hào nè, ơn hùng gỗt. Hm. Tiếp tâm căn mất nè. Hm. nói ơn hùng gỗt. Ừ. Hãy cho lưu lùng là tí bologn đó Hau ơn hùng Cốt <laughs> Hùng Cốt ai gỗt. Hùng gỗt. Hùng gỗt. Hùng gỗt. Nên hút nằm hạt hút đi mấy nốt ướn cắp cầm nồi cầm nồi ướn gút gút vì để ướn nhăng chắc gút cứ cắn nó chinh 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 ok nắm bay giường nắn sau tiết mùi như bùi. như bùi mi như à. ha mi gang hai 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 nằm, là mình nằm. กิบนบเช็บกินบเช็บงุดไอ้ยบนนี่เนี่ยอย่งบบวาน้ำมุ่งเอ้ยบนนีน่ยกพลในคลิปของฉันแล้ว <c oughs>

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp และจุดบันทึงฮันเดจุดออบิดมเล่สียโอ้งามัก้ามันเสเสเวลาอย่างนั้นมกคุยินนะเลยเห็นอะไรโอ้หมีเด็กกินขนะโอ้อย đây bà, bà ấy, lúc bước cả hộp ngay của bà Cả cái thớt cả thớt này mình bên tháo mì, cầm nằm bè ảo bố ăn tâm bố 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 áo anh nào anh hí lọt đi cục ngầm ngầm

Mình trang tầm ngay. A miếng bát, bát mình tầm ngay. Ừ hả? Tầm chân hưu. Haha. Haha. bên ngoài xe Xe เออพออายุเอาอีเซเธอร์ก่อนนะคุอายุอ uh, ันไเมียงเออนั้นมีแนวนไล่เดี๋ย่เดียวีไล่ไล่หนึ่งมีเราเอามาเดี๋ยวน้ะเดี๋ยะมีแบอดเลยใบใบไล่เนี่ยเบอร์ไล่้วมีเลไบอกเออนี่

เฉยๆมันเองไม่น่าคุณมหองนีัทรนับไปรับมาม่นไปรมาตื่นมาก็เป็นตีให้เสรก่อ ทำเครื่องแล้ว โอคนะทุกคนตอนนี้มีเท่ามีก็ตตาแก้มก็แื่เร็จเรียบร้อยนะ,ะมืดแดงทุกคน <laughs> เดี๋ยวอ่าพากันตักกินมันเนี่ยเป็นมืดแล้วเนี่ยพอเขาจันก็เอามาพัดก็เป็นแล้ว เมเทัามีเมเทัาแพดเป็นหมดแล้วสติกแซลลี่สอ,อนนะก็ถือว่าห้กกันให้กินเปินแล้วทุกคนอันนี้เอาไว้ใส่ด้วยข้างนี้ด้อ เอาโอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สนันนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันแีงเทาน,นี้กันเนาะแล้วนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสหรัอคลิปนี้สนันนกขอกล่าวคำว่าสะบายดีขอบใจเอซผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มา สวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธ,ธาบุญนำพาได้มาห่วมทาง